สวัสดีครับ
พี่เป้พูดถึงความทุ่มเทในที่สุดก็ออกมาแล้ว
ครับก็อยากให้ทุกคนได้ชมแบบเต็มๆนะครับในโรงภาพยนตร์ครับก็หายเหนื่อยมาสักพักแล้วครับตั้งแต่ได้เห็นภาพยนตร์ออกมาแล้วถูกใจทั้งเราทั้งผู้สร้างทุกคนทีมงานนะครับผม
คือเราจริงจังมากถึงขนาดแบบว่าซื้อพระเครื่องแบบเช่าพระจริงจังแบบหมดไปเป็นล้านจริงนะ
เช่าพระจริงจังครับแต่ตัวเลขไม่ได้นับครับผม
อุ้ยเกินแล้วครับ
ไม่ขนาดนั้นผมไม่ได้รวยขนาดนั้นครับ อยากรวยครับแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นครับ ยังไม่ได้นับครับแต่ว่า ถ่ายเสร็จเนี่ยหนังฉายแล้วเนี่ยก็จะขายครับ
เอามาเข้าฉากเหรอ
ใช่ครับ
ออกยาก
แล้วแต่ครับผมก็คงไม่ออกหรอกครับผมก็คงอยู่ไปเพราะว่าชอบด้วยก็เก็บเป็นทรัพย์สินด้วยแล้วก็เก็บเพราะว่าชอบพระเครื่องด้วยครับแต่ก็คงปล่อยออกบ้างครับเพราะว่ามันไม่น้อยที่เอามาเข้าฉากครับผม
มีแก๊งกวนเซียนพระเหมือนกันกับเราบ้างไหมคะพี่น้อง
พี่น้องในวงการเหรอครับวันนี้คุณก๊อฟอนุวัฒน์มานะครับผมคุณซันประชากรคุณแจ็คแฟนฉันคุณตัวนะครับ ก็เล่นกันอยู่นะครับคุณจ่ายก็สะสมไม่น้อยครับผม
มันเป็นการปลุกกระแสให้แบบว่าวงการพระเครื่องขึ้นมาอีกครั้ง
อยากให้เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าของของเรามันคู่คนไทยมากๆเลยครับผมมันเป็นของที่อยู่ ใครๆก็จะต้องมีพระที่บ้าน ผมรู้สึกว่าถ้ามันโด่งดังได้แล้วมันไม่ได้ไปแค่เมืองไทยมันไปได้ทั่วโลกมันก็เป็นจิวเวลรี่ถ้าเรามองเป็นจิวเวลรี่นะเป็นของมีค่าก็เหมือนนาฬิกาแหวนเพชรเงินทองเนี่ยครับผมก็สามารถเก็บได้ผมอยากให้โด่งดังไปอีกครับ
เป็นคุณเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศไทยของเรา
ผมเลือกซอฟต์พาวเวอร์เลือก subculture มาครับ ผมเลือกแต่ของแบบนั้นที่อยากจะนำเสนอครับผมรู้สึกว่าเมืองไทยมีอะไรที่ อีกมากมายที่เรายังไม่ได้เล่าในสื่อหลักก็เลยอยากจะเอาเรื่องพวกนี้มาเพราะว่ามันน่าสนใจแล้วสามารถทำเส้นเรื่องให้มันสนุกบันเทิงได้ด้วยไม่ใช่สารคดี
แล้วทำออกไปอย่างเงี้ยเรากลัวว่าวงการพระเครื่องเขาจะแบบเฮ้ยไม่รู้หรือเปล่าไม่ตีแพ้อะไรเงี้ยสั่นสะเทือนไหมแบบ
ก็ คือพี่ๆน้องๆในวงการเขาให้ความร่วมมือดีมากครับผม
โอ้
เขาให้ความช่วยเหลือดีมากแล้วก็ตีแผ่เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องตีแผ่เนี่ยวงการพระเครื่องเนี่ยทุกคนได้ยินอยู่แล้วว่าน่ากลัว ทั้งที่แปลกมากเพราะเป็นพระไม่ควรจะน่ากลัว
ครับ
พี่ๆน้องๆเขาก็เลยให้กำลังใจในการที่จะเอาเรื่องราวที่เราได้ยินมาเนี่ยมาอยู่ในภาพยนตร์
โอ้
เป็น
ไปหาพระ ไปกรกมา
ลองดูหนังก่อนครับแล้วผมเชื่อว่าคุณกลับบ้านเนี่ยคุณน่าจะได้เจอกับ อยากจะค้นพระ แน่นอนคุณอยากจะค้นพระที่บ้านแน่นอนครับผมแล้วก็
อย่างที่คอของเรานี่คืออะไรครับ
อันนี้สมเด็จเดอะสโตนนะครับผมพี่ๆสื่อสามารถขอ PR ได้นะครับมีโควต้าสื่ออยู่แล้วนะครับสร้างจริงนะครับปลุกเสกที่วัดระฆังเลยนะครับผม ปลุกเสกหน้าในวิหารสมเด็จโตเลยครับผมพุทธคุณยังไม่รู้ครับยังไม่มีใครลองแต่ว่าเชื่อว่าครอบจักรวาลเพราะว่าปลุกเสกอย่างศักดิ์สิทธิ์ที่หน้าสมเด็จโตเลยครับผมแต่ว่าบนคอที่ข้างในไม่ได้มีแค่นั้นนะฮะ
นี่
วันนี้งานพรีเมียร์ก็ต้องเพียบเลยยายพูดถึงเลยเยอะครับ
อุ้ย
ครับ
อยากไม่ได้ก็
ยังไม่ได้ก็ถ้าจะเอาก็บอกนะ ใช้เข้าฉากไปแล้ว
เห็นไปได้ของหลวงปู่ศิลามาเป็นยังไงบ้างเกจิดังเลย
ครับไปเจอหลวงปู่ศิลามาครับก็เป็นเกจิดังในยุคนี้นะครับที่เราทุกคนยังทันกันอยู่ครับก็น่าเลื่อมใสครับผม
อ่ะแล้วถ้าคนที่อยากเข้าวงการพระเครื่องเริ่มจากอะไรดีพี่เป้แนะนำ
อืม
ถ้าให้แนะนำผมว่าลองดูเกจิที่ชอบครับ
โอ้
ลองพระแบบที่ชอบแล้วก็ส่องจนดูรู้ดูเป็นสามารถซื้อได้ขายได้ในตาเดียวตาเดียวหมายความว่าคุณดูคนเดียวคุณต้องไม่ให้เพื่อนดูแต่ทีนี้ความรู้มีมากมายครับช่องต่างๆนี่มีให้ดูมีสอนเยอะมาก
ครับ
ไปฝึกอย่างนั้นแล้วก็ลองหามาส่องของแท้บ่อยๆเดี๋ยวของปลอมก็รู้เองครับ
เออแท้หรือเก๊อยู่ที่เซียนจริงไหมพี่
แท้หรือเก๊อยู่ที่เซียนแต่ว่าวงการนี้มีมารยาทมีเรื่องราวที่สืบทอดต่อกันมาระยะยาวนะครับมันทำให้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะมันมีความรู้ที่มันเป็นพื้นฐานและทีนี้มันกระจายทั่วกันด้วยครับ
เออ เออ
กว่าจะมาเป็นเซียนเคยโดนหลอกโดนอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ผมไม่ได้เป็นเซียนเลยครับ โดนหลอกยังไม่โดนครับพอดีว่ารู้จักแต่เซียนใหญ่
นี่
มีคนช่วย
มีคนช่วยพี่องค์นี้ได้ป่ะองค์นี้ได้ป่ะอะไรอย่างเงี้ย
ไปมองงามวงวานไปอีกไหมคะไปดู
เดี๋ยว ตอนนั้นเดินเป็นบ้านเลยครับตอนนี้ก็ รักพันทิพย์งามวงวานมากครับกลับไปบ่อยๆแน่นอนครับ
เราอยากจะมีเช่าเป็นแผงของตัวเองไหม
ไม่ ยังไม่ใช่เซียนยังไม่ใช่เซียนนะฮะเดี๋ยวทำภาพยนตร์ก่อนครับก็อยากให้ภาพยนตร์สำเร็จนะครับผม
ยืนยันว่าตัวเองยังไม่ใช่เซียนพระ
ยังไม่ใช่เซียนพระครับเป็นผู้กำกับแล้วก็เป็นนักแสดงครับ
แต่แค่ชอบสะสม
ใช่ครับเรียกว่าเป็นนักสะสมก็ยังไม่ได้ครับเพราะว่ายังห่างไกลเขานักสะสมครับ
แต่ของเราที่มีก็เยอะนะหมายถึงว่าที่ตัวเองมีอ่ะ
เยอะแต่ไม่เยอะเท่าคนอื่น คุณกลับไปคนที่บ้านคุณจะเจอเยอะกว่านี้นะ
นะ